สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ มาชมรายการแรกเลยนะครับ รายการแรกเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ดูพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ เป็นเหรียญมหาลาภปีหนึ่งหกนะครับ เป็นทองแดงผิวไฟนะครับ ดูพี่เส้นขนแมวคมๆเลยพี่ ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เป็นเหรียญมหาลาภปีหนึ่งหกนะครับ สวยเดิมมากเลยนะครับ รายการนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ พี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็น เหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะพี่ ตอกโค้ดเลขหนึ่งนะพี่ดูนะครับพี่ ตอกโค้ดเลขหนึ่งนะครับ ดูหน้าตานะพี่คมชัดเลยนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะพี่เป็นเนื้อทองแดงพี่ผิวออกลุงๆเลยนะครับ ดูนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรพี่เป็นเหรียญข้าวหลามตัดพศสองสี่หกหกนะครับ ดูนะพี่ เส้นคมๆเลยนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงก็ไหลทองนะครับ เอาไป เก้าร้อยบาทนะพี่ เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับ สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ หน้าตาคมชัดเลยนะพี่ดูนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น อ่า เหรียญ อะไรนะ เหรียญหลวงพ่อ พุ่มนะพี่ หลวงพ่อพุ่มนะครับ สวยเดิมพี่ เหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทอง สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ รายการนี้เอาไป เก้าร้อยบาทนะครับ เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น เหรียญเสมานะครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดหลังหลวงพ่อทิมปีศูนย์แปดนะครับ เป็นเหรียญเลื่อนบรรณศักดิ์นะพี่ดูนะครับ เส้นคมๆเลยนะครับ หน้าตาคมชัดนะพี่ดูนะครับ ดูเส้นกล้ามนะพี่ เป็นมัดๆเลยนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่ชอบรายการไหนต่อรองได้ทุกรายการเลยนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่หลวงพ่อกันเป็นเหรียญทรงเสมานะพี่พศสองสี่หกเก้านะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่เป็นข้างเลื่อยนะครับ ดูนะครับพี่ สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ รายการต่อมานะครับอันนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่เนื้อทองแดงผิวไฟอันนี้สวยเดิมมากเลยนะพี่ดูนะครับ เดิมๆเลยนะพี่ ดูเส้นขนแมวพี่คมๆเลยนะครับ เป็นเหรียญแปดรอบนะพี่เหรียญแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับ ดูนะพี่ สวยให้มากเลยนะพี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่ดูนะครับเหรียญนั้นหนาเลยนะครับ ดูนะพี่ สวยคมชัดลึกเลยนะครับ ปีศูนย์เจ็ดนะครับ เหรียญนั้นหนาเลยพี่ดูนะพี่เหรียญนั้นหนาเลยครับ เหรียญไม่บวมนะพี่ ดูเส้นขนแมวนะครับ คมๆเลยนะครับ รายการนี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดนะพี่ดูนะพี่เป็นหลังเป็นอุใหญ่นะพี่จะมี ยันเล็กกับยันใหญ่นะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ หน้าตาคมชัดเลยนะครับ รายการนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่ดูนะครับพี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่สวยเดิมพี่เป็นขอบกระบอกหนาๆเลยพี่เป็นหูเชื่อมนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญเสมานะครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมเป็นเหรียญแปดรอบนะพี่ พีหนึ่งแปดนะครับ ดูนะพี่ เส้นคมๆเลยนะครับ ตัวหนังสือคมชัดเลยนะพี่ดูนะพี่ ด้านหน้านะครับ ดูพี่เส้นคมๆเลยพี่ดูเม็ดผดนะครับ เราจะมีขีดผ่าลงมานะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมเลยพี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่เป็นเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะพี่เป็นเหรียญหัวโตนะพี่ปีสองพันห้าร้อยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ ด้านหลังหลวงปู่ทิมนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับเขาเรียกว่าเหรียญหัวโตปีสองพันห้าร้อยเอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมอีกหนึ่งรายการนะพี่ อันนี้เป็นฝังกระตุดสองดอกนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ เก่าๆเลยพี่ดูกระตุดนะพี่ยังเก่าเลยนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่ดูนะครับ เก่าๆเลยพี่ดูนะพี่ ดูนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็น เป็นพิมพ์สมเด็จนะพี่ มีแผ่นทองนะพี่ น่าจะเป็นทองแท้นะพี่ดูนะครับ เขาเรียกว่าสมเด็จวังหน้าพี่เนื้อหยกสีเขียวนะครับพี่ สีเขียวเหนียวซับนะพี่ เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะพี่ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่ ดูนะครับ สวยเดิมพี่เป็นแผ่นทองนะครับ นั่นเป็นทองแท้พี่ผมลองจับดูมันอ่อนๆนะพี่ ดูพี่ไม่แตกไม่ร้าวนะพี่ดูนะครับ สภาพสวยเดิมเลยนะครับ เขียวเหนียวซับนะพี่ รายการต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อทวดนะพี่ปีสองพันห้าร้อยนะครับ หลังหนังสือมีเสาอากาศนะครับเออพี่เสาอากาศคมๆเลยนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่ หนึ่งพัน บาทนะพี่หน้าตาคมชัดเลยนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็น พระรอดนะพี่เป็นพระรอดลำพูนนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับพี่ดูนะครับ นี่เป็นพระรอดดูเส้นน้ำตกนะพี่คมๆสวยๆเลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ รายการนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยพี่ ที่ฝุ่นนะครับพี่ ดูพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูครับบล็อกโคงเคนะพี่หลวงพ่อผางนะครับ ด้านหลังนะครับ ดูพี่สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญทรงหยดน้ำนะพี่เหรียญทรงหยดน้ำนะครับดูนะพี่สวยเดิมเลยครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หงนะพี่ดูนะพี่ เป็นเหรียญทรงหยดน้ำนะพี่ที่ฝุ่นเต็มเลยนะพี่ไม่ไม่ได้เช็ดที่ฝุ่นเลยนะครับ มีโค้ดด้านหลังนะพี่ดูนะครับ เหรียญนี้สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่เอาไปสามร้อยบาทพอนะพี่ เอาไปสามร้อยพร้อมส่งเลยนะครับ รายการต่อมานะพี่เป็น หลวงพ่อทวดเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับพี่ ดูนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้เอาไป หนึ่งพันบาทนะพี่หนึ่งพันบาท รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะพี่ เหรียญหูเชื่อมนะพี่ปศสองสี่ แปดสองนะพี่สองสี่แปดสองนะพี่ดูนะครับพี่ เหรียญขอบกระบอกนั้นหนาเลยนะพี่ดูนะครับพี่ พระท่านโดดนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ เหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับเอาไปแปดร้อยบาท รายการต่อมาเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะพี่ดูนะพี่ สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญนะพี่เป็นเนื้อ แร่บางไผ่นะพี่ดูนะพี่ สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้เอาไป แปดร้อยบาทนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับอันนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปีสองหนึ่งนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ดูเม็ดผดนะพี่ดูนะครับ แล้วก็ขีดคมๆเลยนะครับ ดูเส้นนะครับ ดูพี่เส้นคมๆเลยนะครับ ดูตัวตัดนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูพี่ที่สอเสือนะครับทะลุสระอีเลยครับ ดูขีดตรงนี้นะพี่คมๆเลยนะพี่ดูนะพี่ เป็นเนื้ออัลปาก้านะพี่ปีสองหนึ่งหลังหนุมานนะครับเอาไป หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทรายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อเกิดนะพี่เหรียญหลวงพ่อเกิดเนื้อทองแดงรุ่นแรกเลยนะครับ ดูพี่เส้นที่คอคมๆเลยนะครับ แล้วจะมีเส้น อะไรพี่ที่รอเรือพี่เหมือนครึ่งวงกลมแล้วก็มีรอยยุบลงไปนะครับ ดูพี่สวยคมชัดเลยนะครับ รายการนี้เอาไป เก้าร้อยบาทนะครับเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะพี่ ดูเส้นขนแมวนะพี่คมๆเลยนะครับ ดูพี่เส้นขนแมวคมๆเลยนะครับ บนศีรษะท่านแล้วก็ที่หูนะครับ แล้วที่บ่าสองเส้นนะพี่ดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะพี่ดูนะครับ รุ่นแรกเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ สวยเดิมเลยพี่ดู ขอบตัดนะครับ รายการนี้เอาไป หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อออดนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อออดนะครับ เหรียญทรงเสมานะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ เหรียญหลวงพ่อออดนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้เอาไป แปดร้อยบาทนะครับไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะพี่ดูนะครับ เหรียญเก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับพศสองสี่ อะไรเก้าแปดนะพี่พศสองสี่เก้าแปดด้านหลังมีข้างแล้วฝังตะกรุดด้วยนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยพี่เอาไป อะไรเดี๋ยวไป แปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับอันนี้จะเป็น อ่าเหรียญหลวงพ่อกลวยนะพี่เหรียญหลวงพ่อกลวย จตุรพิษนะพี่ เหรียญจตุรพิษนะพี่ดูนะพี่ ดูพื้นเหรียญนะพี่เป็นผดๆนะพี่ดูนะเหรียญนี้สวยเดิมมากเลยนะพี่ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ จตุรพิธพรชัยนะครับ รายการนี้เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะพี่รายการนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับอันนี้จะเป็น รูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดนะพี่ เขาเรียกว่าไม่ตัดปีกนะพี่ดูนะครับ มีจานด้วยนะพี่ดูนะครับ องค์นี้ไม่ได้ตัดปีกนะครับสวยเดิมนะพี่ผิวหิ่งๆเก่าๆเลยนะครับ รายการนี้เอาไป แปดร้อยบาทนะพี่แปดร้อยบาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่งนะครับดูนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะนะพี่ดูนะครับตอกโค้ดนะพี่ดูนะครับ ด้านหลังก็ตอกนะครับ เป็นพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ มีเสียงเลยนะพี่เอาไป แปดร้อยบาทนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาเป็นจอบนะครับเป็นจอบ หลวงพ่อทาพี่เป็นจอบรุ่นสองนะพี่ดูนะพี่เป็นหล่อโบราณนะพี่ดูนะครับ เป็นประกบนะพี่พิมพ์ประกบนะครับดูนะพี่ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ สวยเดิมเลยพี่อันนี้ผมจะปัดฝุ่นออกหน่อยๆนะพี่ ดูพี่เป็นประกบนะครับเอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่เป็นจอบรุ่นสองนะครับสวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ รายการต่อมาเป็น หลวงพ่อปานนะพี่พิมพ์ไก่หางพวงนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูพี่ข้างบนจะมีรูอุดผงนะพี่ ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับ เก่าๆเลยนะพี่ดูนะครับ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเชยนะพี่หลวงพ่อเชยนะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆเก่าๆเลยนะครับดูนะพี่ ดูนะครับ ดูพี่พศสองสี่ เก้าสี่นะพี่สองสี่เก้าสี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะพี่เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับ ดูนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ เป็นหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ดูนะครับพี่เนื้อทองแดงนะพี่นั้นหนาเลยพี่ปี สองสี่แปดหนึ่งนะครับ <coughs> ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะพี่เหรียญนั้นหนาเลยนะครับ เอาไปหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะพี่หลังหนุมานเนื้อบักก้าชุบกระไหล่ทองนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับตัวตัดนะครับ ดูหน้าตาพี่คมชัดเลยนะครับ ดูเม็ดผดแล้วก็จะมีขีดคมๆเลยนะครับ สวยเดิมพี่เหรียญนี้สวยเดิมมากเลยนะครับ ดูด้านหลังพี่ดูห่วงพี่เป็นปิ้นเลยนะครับ ดูเส้นคมๆเลยนะครับ เส้นที่สอเสือนะครับ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะพี่สวยสวยเดิมๆเลยนะครับ เอาไป หนึ่งพันบาทนะครับ เป็นต่อไปเป็นชุดเป็นพระใหม่หน่อยนะพี่เป็นพระใหม่นะครับปีสองสี่หกศูนย์นะพี่ ดูนะพี่สวยเดิมพี่ทันหลวงพ่อนะพี่น่าจะทันนะพี่ ไม่ทราบว่าน่าจะทันมั้งครับพี่ ดูนะครับสวยเดิมเลยพี่ พร้อมกล่องเดิมเลยพี่ดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้เมื่อก่อนเล่นกัน พันกว่านะพี่เล่นก่อนพันกว่าพี่ ตอกเลขเก้าหกนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมพี่ดูครับ มีเส้นคมๆเลยพี่ดูครับเป็นเนื้อ กระไหล่ทองพี่เนื้อกระไหล่ทองดูนะพี่สวยเดิมพี่ดูนะครับ ตัวตัดนะพี่ถ้าของเก๊มันจะเรียบนะพี่ขอบตัด เจ้าของเขาได้มาจากวัดเลยนะครับ เอาไปหกร้อยพร้อมส่งนะพี่หกร้อยพร้อมส่งกล่องเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ สวยแชมป์เลยนะพี่เอาไปเลี่ยมทองสวยมากเลยนะครับ กล่องเดิมๆเลยนะพี่ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น พระกิ่งนะพี่พระกิ่งนะครับ โอ้เสียงดังอย่างเพราะเลยนะพี่ เป็นพระกิ่ง ชินบัญชรนะพี่ หลวงปู่บัวนะพี่ ปีห้าสามนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ ดูนะพี่วัดวรวิหารนะครับ ดูนะครับ น่าจะอุดเงินนะพี่ได้ล่าง สวยมากเลยนะครับ ดูเหมือนเงินนะพี่ หน้าตาสวยคมชัดเลยนะครับ ต่อโค้ดด้านหลังเลยพี่เอาไป เท่าไหร่เดียวไปสี่ร้อยพร้อมส่งนะพี่เอาไปสี่ร้อยพร้อมส่งนะพี่เป็นพระกิ่งนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ อันนี้หลุดนะพี่ ดูพี่พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ รายการต่อมาเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยนะพี่หลังสิงห์นะพี่ปีสองหนึ่งนะพี่เป็นกระดาษหนังไก่นะพี่ดูนะพี่ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูพี่ รายการนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อพัดนะพี่รุ่นราชาพยัคฆ์นะพี่ป๋องสุพรรณสร้างนะพี่อันนี้จะเป็น เนื้อลงยาแดงนะพี่ เป็นเนื้อน่าจะเป็นทองทิพย์ลงยาแดงนะพี่ป๋องสุพรรณสร้างนะครับ ดูนะพี่ สวยแชมป์เลยนะพี่ดูนะพี่ น่าเก็บนะพี่ดูนะพี่ราชาพยัคฆ์นะครับ อันนี้ ได้เจ้าของเขามาจากวัดเลยนะพี่ เอาไป สามร้อยพอนะพี่เอาไปสามร้อยนะพี่มีหลายองค์อยู่นะพี่จะมี ลงยาชมพูก็มีนะพี่ดูนะพี่แต่จะมีลงยาแค่ชมพูกับแดงนะพี่ของผมตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพี่สวยมากเลยนะพี่ดูนะครับ สวยมากเลยพี่องค์ละสามร้อยนะพี่มี อยู่หลายองค์อยู่นะครับพี่เผื่อพี่ท่านใดสนใจนะครับพี่มีประมาณ เจ็ดแปดองค์นะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น เป็นเต่านะพี่เป็นเต่า ดูพี่สวยๆเลยนะพี่ ลมยาเต็มสูตรนะพี่ดูลงยายังสวยนะพี่ดูนะครับ เขาเขียนว่า หลวงปู่เจบุญมานะพี่เขียนว่าวงเล็บบุญมานะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยพี่ดูด้านหลังครับ โหเลขสวยนะพี่เจ็ดสองรวมกันได้เก้าเลยนะพี่ดูนะครับ เลขโค้ดสวยมากเลยนะพี่เอาไปสามร้อยนะพี่เอาไปสามร้อยนะครับ อ่าวันนี้ก็หมดแล้วนะครับพี่อ่าสนใจโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ